ประกาศเพื่อโปรดทราบค่ะ เนื่องจากช่วงเวลานี้ได้มีได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สถานีตรังในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย จึงขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟเป็นพาหนะระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สถานีตรังในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย จึงขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง โปรดช่วยกันใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ตลอดเวลาที่มาใช้บริการรถไฟ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอบพระคุณค่ะท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาทางที่หนึ่งด้วยค่ะ โปรดทราบค่ะ
เราตั้งออกเลยอ่าล้างมือนั่นแหละกำลังต่อท่อมันเรียบร้อยแล้วรอพอดีอ่าโฮมโปรเขาว่าเขา
ค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ
ทางสถานีก็ได้ เลยพ่นพ่นเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วก็
ฉีด ฉีดพ่นทุกวันเลยเหรอคะ
พ่นทุกวันที่ที่สถานีต้นทาง
ค่ะ
แล้วก็กรุงเทพก็ทำ ทำความสะอาดคือฉีด เชื้อแบบใช้เครื่องจักรนะ
ค่ะ
เขาจะทำใหญ่มาที่กรุงเทพ
อ่า
เราก็สถานีต้นทางก็ส่วนหนึ่งที่เราต้อง
เฝ้าระวัง
ต้องต้องทำเพิ่มเติมนะ
ค่ะอืมค่ะ
อาจจะเราใช้ นั่นเครื่องพ่นแบตเตอรี่นะ
เป็นยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อที่ทางกรุงเทพเขาเขาส่งมาให้
ส่ง ค่ะอืมค่ะ
นะ นี่
เพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรไหมคะตอนนี้
อันนี้ผู้โดยสารลดลงมากเลยแต่ว่าขาขึ้นเนี่ย ก็ น่าจะประมาณเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋อค่ะ
ส่วนมากผู้โดยสารจะคืนตั๋วรถไฟก็มีมาตรการให้คืนตั๋วเต็มราคาได้
อ่า
ในช่วงช่วงนี้นะ
สงกรานต์ ค่ะ นะ
ที่จะสายข้างข้างประตู ข้างประตูห้องน้ำก็ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็น้ำยาเลย
อ๋อค่ะ นี่ขวดนี้ก็เอาไปค่ายต่อได้แล้วนะคะ
รถไฟเรา
นี่
อ๋อค่ะ
เปิดมาเรื่องนี้เปิดมาเรื่องนี้ มึงก็ไหลอยู่เลย
นี่ไง
เออ
อ่ะ
ตามใต้แล้วพี่
บันไดเหรอคะ เราจับอ่ะเนาะ อืม
กล้องอีซูซูมาตัวได้ที่
ไอ้น่ารัก
ที่มาก็เข้ามาตัว
แป๊บเดียวนะ
อืม
หลายๆคนเร็ว
เออ ว่าแต่เดี๋ยวก็เจ็ดจ้ะ
โปรดทราบนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถสินค้า